สวัสดีครับ อยู่กับผมแบล็คสตาร์อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมา สู้ในโหมดลานประลองนะครับ ไป เริ่มจากทางขวาก่อนนะครับ คุณจี ไป ทัตสึมากิผมโดนเปิดก่อนนะ ตามผมทัตสึมากิ กิ แป๊บเปิดอนิเมะสักครู่นะครับ จู่โจมพริบตา เรียบร้อย เกมเร็ว อันนี้คุณดีห้าสองนะครับ ไป รู้สึกว่าทัศนกิจผมช้ามากเลย คุณเปิดก่อนตลอดเลย เรื่องหินทำลายฟ้า ตีปาดจู่โจมพริบตา สามล้านสาม สวรรค์แขนหิว ที่ใส่ซอมบี้มานี่คือจะให้มันหิวเฉยๆนะ ยิงไล่ตี ไม่จะท้อ ตัวปัญหาเลยทัตสึมากิเนี่ย ยุงน่าจะเก็บได้นะเธอนี่โห น่าจะยังวะ เลือดเขาเต็มเลย มาดูกัน จะตายไหมชุดเดียว จู่โจมพริบตา หาย สวรรค์แขน เรียบร้อย ต่อไปคุณ เค ที โอ นะครับ ผมได้เปรียบตอนที่ใช้คอเกโลนะครับ โอ้แต่ของคุณ เค ที โอ นี่พัดเร็วมาก พัดผมนี่เปิดทีหลังตลอดเลยนะ เปิดเร็วสู้เขาไม่ได้จริงๆ พอปาดเป็นซอมบี้แมนผม ตาย
次は頭取ってあげる。
เกโลบอม เยี่ยมละสวย ยังไม่ตาย ติติอืม เข้าเทิร์นที่สอง เลื่อนหินทำลายฟ้า
不愉快
มาเลื่อนหินทำลายฟ้า ถ้าไม่ตายยุงผมน่าจะเก็บได้ เรียบร้อย ต่อไปคุณคาร์ดบีนะ
不愉快消えて。
โดนเปิดก่อนอีกแล้วทุกเกมเลย ต้องเพิ่มความเร็วหน่อยแล้ว
不愉快消えて。
ยิงปะ
次は頭取ってあげる。
สลิงแมน สะบั้นแขน อืม กิโล ไล่ตี ครึ่งหลอด
みんなが俺の肉体を見ている。
จะเหลืออันลอย
見ている。
เออตายหนึ่ง
不愉快消えて。
โอ้โห
不愉快
ไปสวน
消えて。
สวนกลับ ยุง ให้ต้องยุงไล่ตีแล้วแตกแล้ว ต่อไปเจออันดับหนึ่งนะครับคุณธานอส ลุยจะไหวไหมเนี่ย คอเกโลเหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ผมแตกก่อนน่าจะไม่ไหวอ่ะอ้าวได้เปิดก่อน
次は頭取ってあげる。
ปาด จู่โจมพริบตา อืม
見くびるなよ。
มัดโกคิสึ ถ้าอยู่ผมแตกน่าจะแพ้เลยนะเกมนี้ วัดที่ยุงเลย
次は頭取ってあげる。
จู่โจมพริบตาเอือก เรียบร้อย จะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ ถ้าผมยังอยู่มีสิทธิ์อยู่
不愉快消えて。
ถ้าผมยังไม่ตาย สะบั้นแขน
見くびるなよ。
อัดโกคิสึ โอ้โหแรงมาก เฮ้ย เอาตายแล้วหนึ่ง ไป ไม่แพ้ยุงตัวเดียวเนี่ย
次は頭取ってあげる。
เอือ
不愉快、
ไป
消えて。
อืมถ้าผมยังไม่ยอมนะ ถ้าผมยังไม่ยอมนะ สปันแขนอืม หมัดโกเกสสื่อสวนอีก
見くびるなよ。
เออ โอ้ยตาย สวยยุงแตกแล้ว สองหนึ่งลุมลุม
不愉快、消えて。
แตก แตกไป เรียบร้อย ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ